สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในครั้งนี้นะก็จะเป็นการทดสอบ คุณสมบัติขั้น 5 นะครับ ของอาวุธนะ จะเป็นอาวุธอะไรนะครับเดี๋ยว เราไปติดตามดูพร้อมกันนะครับ สำหรับ อาวุธคุณสมบัติขั้น 5 นะครับ ที่เราจะมาทดสอบกันในวันนี้นั่นก็คืออาวุธของอาชีพนินจานั่นเองนะครับ อาวุธของอาชีพนินจานั้นก็จะมีอยู่ 3 ชนิดนะครับได้แก่ ดาบยาวนะครับดาบยาวซึ่งเป็นดาบที่เน้นพลังโจมตีทางกายภาพนะครับ ดาวกระจาย ก็เน้นการโจมตีทางกายภาพอีกเช่นกันและสุดท้าย ก็จะเป็นดาวกระจายเวทมนต์นะครับ การทดสอบครั้งนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบตามที่เพื่อนๆยังมีข้อสงสัยกันอยู่นะเพื่อให้เห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ กันเลยนะครับกับอาวุธขั้น 5 ของอาชีพนินจา อาวุธชิ้นแรกนะครับของอาชีพนินจาที่เราจะนำมาทดสอบคุณสมบัติขั้น 5 กัน นั่นก็คืออาวุธดาบยาวนะครับ คุณสมบัติขั้น 5 ของ อาวุธดาบยาวนะครับ ก็คือว่าตัว skill ขอนไม้นะขอเรียกง่ายๆหรือ Quick Escape นะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสการใช้งานของ skill บวก 5% นะครับ และก็จะเพิ่มระยะเวลาการอมตะ นะ 0.5 วินาทีนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ ยังมีเพิ่มเติมคือ เมื่อเราโจมตี ปกตินะครับ เมื่อเราโจมตีปกตินะ จะมีโอกาส 30% ในการใช้งาน skill Cross Slash Level 1อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้า ผู้ใช้งาน ตัวละครผู้เล่น ได้เรียนรู้ skill Cross Slash Level 10 ตัว skill มันก็ จะใช้งานเลเวล10ทันทีนะครับสำหรับการใช้งานอัตโนมัตินะ เมื่อเรารู้คุณสมบัติแล้วนะครับของขั้น 5 นะ เราไปทดสอบกันดูนะครับ เรามาเริ่มทดสอบคุณสมบัติขั้น 5 ของ skill ดาบยาวเลยนะครับ สิ่งที่เราจะทดสอบนะ เราจะทดสอบ การโจมตีปกตินะครับ ที่มันบอกว่ามีโอกาส 30% ในการ ออก skill Cross Slash อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่า Cross Slash ของเรา up level เท่าไหร่ Cross Slash ของเรา up level 10นะครับ ดังนั้น ตัวการโจมตีอัตโนมัตินะครับ มันจะออก Cross Slash level 10แทนที่เลเวล1นะ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ ก่อนอื่น เราต้องมาดู damage ก่อนนะว่าตัว skill Cross Slash level 10เนี่ย damage เท่าไหร่นะครับ damage ที่ออกก็จะอยู่ที่202,000นะครับ 202,000 โดยประมาณนะ 202,575 นะครับ เพราะว่า damage มันค่อนข้างจะแกว่งนิดหนึ่งนะ เมื่อกี้เราเห็น damage แล้วใช่ไหมครับนะของ skill Cross Slash level 10ทีนี้ เรามาลองใช้ คุณสมบัติขั้น 5 นะครับ ในการโจมตีปกติดูว่า โอกาส 30% เนี่ย มันจะออก skill Cross Slash หรือไม่นะครับ ขอย้ำ ให้ดูที่ damage นะครับ เพราะว่า สายตาเพื่อนๆหรือสายตาผู้เล่นอาจจะมองไม่ทัน เมื่อกี้ขึ้น damage นะครับ20202062นะครับ อันนั้นก็จะเป็น damage ของ Cross Slash Level 10 นะครับ เนื่องจากการโจมตีปกติที่มันออก skill อัตโนมัติเนี่ย มันไม่มีชื่อ skill ขึ้นนะครับ มันจึงดูยากนิดหนึ่ง ต้องดู damage อย่างเดียวนะครับ ดู damage เท่านั้นเลยถึง จะรู้ว่า skill มันออกหรือไม่ออกนะครับ เนี่ยนะครับ ดูตัวเลขสีเหลืองๆที่ไม่ใช่ critical นะครับ มันก็จะออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ สำหรับผลการทดสอบนะครับ ตัวคุณสมบัติขั้น 5 นะ ของ ดาบยาวนะครับที่โจมตีปกติและมีโอกาส 30% จะใช้งาน skill Cross Slash อัตโนมัติ สรุปว่า ผลของ skill Cross Slash ที่โจมตีปกตินั้น ออกบ่อยและออกถี่นะครับ ในส่วนนี้มองว่าน่าใช้งานไหม ผมก็มองว่าน่าใช้งานนะครับเพราะว่ามันจะช่วย เพิ่ม damage ในการโจมตีเป้าหมายให้มากขึ้นด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของ skill Quick Escape นะครับ ที่ในคุณสมบัติขั้น 5 ของ อาวุธดาบยาวเนี่ยมันบอกว่า โอกาสใช้งานจะ บวกเพิ่มขึ้น 5% นะครับ ต้องขอบอกตามตรงว่า ทดสอบยากมากนะครับนะผมยังทดสอบ หลายรอบแล้วยังไม่เห็นผลเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า 5% เนี่ยมันเพิ่มมากหรือเพิ่มน้อยนะครับเพราะ ลองมาสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ ไม่เห็นขอนไม้มันออกสักที ก็ง่ายๆผมไม่มีดวงแล้วกันนะครับนะไอตัวคุณสมบัติอันนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของผู้เล่นแล้วกันนะ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับนะถ้ามันอัปเดตเข้าสินะครับ อาวุธที่จะทดสอบต่อไปของนินจานะครับนั่นก็คือดาวกระจาย สายเวทมนต์นั่นเองนะครับ สำหรับดาวกระจายสายเวทมนต์นั้นนะครับในคุณสมบัติขั้น 5 นะ มันก็จะบอกว่า skill มังกรไฟนะครับ จะลดการใช้ระยะเวลาการไล่เวทมนต์ลงครึ่งนะครับ และ เมื่อใช้ skill Quick Escape อีกแล้ว skill ขอนไม้นะครับสำเร็จนะ ก็จะ ใช้งาน skill มังกรไฟอัตโนมัติทันทีนะครับในการโจมตีเป้าหมาย เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับนะแต่บอกก่อนนะว่า ไอตัว skill Quick Escape ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์จะออกตอนไหนนะ สำหรับการทดสอบคุณสมบัติขั้น 5 ของ ดาวกระจายเวทมนต์นั้นนะครับผมจะ ทดสอบ แยกเป็น 2 รอบนะครับนะ ในรอบแรกก็จะเป็นทดสอบตัวระยะเวลาการ ไล่เวทมนต์ของ skill มังกรไฟที่ลดลงขึ้นนะครับ อีกรอบหนึ่งก็จะทดสอบตัวเอฟเฟกต์ของ skill Quick Escape นะครับหรือ skill ขอนไม้นั่นเองนะ ในส่วนของการทดสอบระยะเวลาไล่เวทที่ลดลงขึ้นหนึ่งของ skill มังกรไฟนะครับ ผมจะแบ่งการทดสอบเป็น 2 จอนะครับนั่นก็คือจอซ้ายกับจอขวานะครับ โดยจอซ้ายเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย จะใส่ดาวกระจายเวทมนต์แต่ว่าไม่ได้อัพคุณสมบัติขั้น 5 นะครับนะ ส่วนจอขวา ก็ใส่ดาวกระจายเวทมนต์เช่นกันแต่ อัพคุณสมบัติขั้น 5 นะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะ ว่า ระยะเวลาไล่เวทที่มันลดลงนะครับ มันจะ แตกต่างกันขนาดไหน สำหรับจอซ้ายนะครับที่เราจะทดสอบกันนะครับก็อย่างที่บอกไปคือ เราจะใส่ดาวกระจายเวทมนต์เดิมๆนะครับที่ไม่ได้อัพ คุณสมบัติขั้น 5 นะเรา ต่อมานะครับในจอขวานะครับ การทดสอบของเราก็คือใส่ดาวกระจายเวทมนต์เหมือนกันนะครับแต่ว่า ครั้งนี้เรา อัพคุณสมบัติขั้น 5 นะครับ ที่มันมี คุณสมบัติที่บอกว่า skill มังกรไฟนะครับจะลดระยะเวลาการไล่เวทมนต์ลงครึ่งนะครับ การทดสอบคุณสมบัติต่อมานะครับของ ดาวกระจายเวทมนต์นะครับนั่นก็คือ เมื่อ เอฟเฟกต์ของ skill ขอนไม้ทำงานนะครับ มันจะใช้งาน skill มังกรไฟอัตโนมัติโจมตีใส่เป้าหมายทันที เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกันนะครับ สรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับ ของคุณสมบัติขั้น 5 นะ ในอาวุธ ดาวกระจายนินจา สายเวทมนต์นะครับ สำหรับทั้งสองคุณสมบัตินั้น ถ้ามองตามความเห็นส่วนตัวนะ มันน่าใช้งานนะครับเพราะอะไรอ่ะ หนึ่งคือ การลด ระยะเวลาไล่ skill ของเวทมังกรไฟลงครึ่งหนึ่ง ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า skill มังกรไฟ ถือว่าเป็น skill หลักนะครับที่ นินจาสายเวทมนต์ใช้กันอย่างทั่วหน้านะครับและใช้ประจำด้วยนะ ในส่วนของคุณสมบัติต่อมาก็คือตัวของ skill Quick Escape นะครับเมื่อ skill ทำงานเนี่ย มันก็จะใช้งาน skill มังกรไฟอัตโนมัติโจมตีเป้าหมายทันที ในส่วนของคุณสมบัตินี้นะครับ มัน ก็น่าใช้นั่นแหละเพราะว่ามันดีกว่าของเดิมนะครับ เนื่องจากของเดิมตัว Quick Escape เนี่ยคือพอเราแปลงร่างเป็นหุ่นไล่กาหรือขอนไม้แล้วเนี่ย มันก็ ไม่สามารถโจมตีทันทีได้นะครับอันนี้ก็ เอา skill มังกรไฟเข้ามาช่วยตรงส่วนนี้นะครับสนับสนุนเพิ่มเติมนะ ถือว่าดีมากนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็คุณสมบัติขั้น 5 ของ ดาวกระจายทางกายภาพนะครับ คุณสมบัติขั้น 5 ของตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นการเพิ่ม พลังโจมตีนะครับ ทะลุ พลังป้องกันทางกายภาพนะ ของ skill Wild Dart นะครับ นะ skill Wild Dart เนี่ยเมื่อเราใช้งานไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเพิ่มพลังการโจมตีทะลุพลังป้องกันเวทมนต์ทางกายภาพนะ บวก 15% นะครับ และอีกอันหนึ่งนะ มันก็จะ เพิ่ม damage 10% นะครับกับ skill Y ชูริเคนนั่นเองนะครับ สำหรับคุณสมบัติขั้น 5 ของดาวกระจายสายกายภาพ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีเท่านี้นะ หวังว่าเพื่อนๆผู้เล่นที่เล่นดาวกระจายสายนี้ จะพอใจกันนะครับ เป็นอันสิ้นสุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดสอบคร่าวๆนะครับ กับอาวุธ อาชีพนินจาทั้งหมดนะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็ น่าจะถูกอกถูกใจกันบ้างนะครับนะ ก็ยังมีเวลานะครับลองไปตัดสินใจดูว่าอาวุธชิ้นไหนสายไหนเหมาะกับเพื่อนๆที่เล่นอาชีพนินจามากที่สุดนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ